บ้านข้าอยู่บนดอย เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางทุ่งพนา ตามประสาคนดอย
ตลาดเป็นสถานที่ที่สะท้อนวิถีชีวิตของคนชุมชนในแต่ละชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะ ที่ตลาดแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าที่นี่มีของพื้นเมืองอะไรขายบ้างแล้วราคาสินค้าที่นี่เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันค่ะ
บ้านสู่อยู่ในเมือง กระเบื้องสีใส บ้านก็อยู่กลางไร่ แต่ใบตองตึง
ค่ะตลาดเช้าที่แม่สะเรียงนะคะ ก็เปิดตั้งแต่ตี 4ถึง7โมงเช้าตลาดก็จะวายแล้วค่ะ แล้วก็สินค้าภายในตลาดแห่งนี้ก็จะเป็นสินค้าผักผลไม้เหมือนทั่วๆไปนะคะ มีอาหารพร้อมทานขายค่ะ แต่ว่าก็จะเห็นผักพื้นเมืองที่มีจำหน่ายกันนะคะ อย่างร้านนี้ค่ะ เห็นขายเห็ดถอบนะคะ พี่คะเห็ดถอบขายยังไงคะเท่าไหร่นะคะ กิโลละ130ลิตรละ130คืออย่างทั้งกล่องเนี่ยคือ130 บาท อย่างนี้คือถังนี้หนึ่งถัง130 บาท แล้วไปทำอะไรได้บ้างคะเห็ดถอบ
ไปแกงแล้วก็ต้มค่ะ ต้มเค็มหรือว่ารอแห้งจีกับน้ำพริก
แล้วเห็ดถอบมันจะออกฤดูไหนเยอะคะ
ฤดูฝน
ฤดูฝนจะเยอะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างเห็ดถอบนะคะ จะเห็นหน้าได้ในอาหารเหนือทั่วไปค่ะ ที่นำเห็ดชนิดนี้มาประกอบอาหารเขาไม่ได้ขายเป็นกิโลนะคะ แต่ว่าขายเป็นลิตรค่ะ เดี๋ยวเพลเดินดูอื่นกันว่าที่นี่จะมีสินค้าหลายอย่างมากมายนะคะ มาดูที่ขนมกันดีกว่าว่าขนมที่นี่ขายเท่าไหร่ ขนมขายเท่าไหร่คะ ขนมขาย 5 บาท สินค้าราคา 5 บาทเหล่านี้นะคะ ก็หาไม่ได้แล้วที่ในกรุงเทพค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวอะไรอะคะ ข้าวเหนียวแก้ว และอย่างอันเนี้ยคะสาคูตัด อันนี้คะข้าวเหนียวอะไรนะคะ ข้าวยาคู
บ้านสู่อยู่ในเมือง กระเบื้องสีใส บ้านก็อยู่กลางไร่ แต่ใบตองตึง สู่ซอบเพลงป่า
มาดูราคาผักที่นี่กันบ้างนะคะ อย่างนี้เป็นผักอะไรคะพี่ หน่อกล่ำถุงเท่าไหร่คะ ถุงละ 5 บาทเท่านั้น ถูกมาก แล้วอย่างพวกผักกำกำอย่างนี้ค่ะอย่างถั่วฝักยาวกำนี้มี 1 2กำละ 5 บาท มีทั้งหมด 2 4 6 8 9 เส้นยัง 5 บาทอยู่เลยค่ะที่นี่นะคะ ผักราคาลงแล้วหรือยังคะ อ๋อผักที่นี่ราคาเริ่มลงแล้วนะคะปรับตัวลดลงแล้ว ก็จะมีผักต่างๆ เดี๋ยวพาไปดูที่คุณยายขายพริก ขายเห็ดถอบขายทุกอย่างนะคะ ที่ขายเป็นลิตรไม่ได้ขายเป็นกิโลนะคะ ยายคะเห็ดถอบเท่าไหร่คะ อ๋อลิตรละ150 บาทนะคะ เห็ดถอบแบบนี้ และอย่างนี้คือครึ่งลิตรปะคะ
20 บาท
อันนี้20 บาท อย่างนี้เท่าไหร่คะ อันนี้50และที่คุณยายทำอยู่คืออะไรคะ
ปูเกี๊ยวหมาก
ภูเกียหมาก แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
ใส่หมูใส่เกี๊ยว
อ๋อ ไว้ทานเป็นเหมือนหมาก
ถ้าสู่อยากกินข้าว สู่ต้องไปไถนา ถ้าสู่อยากกินปลา ก็ต้องไปหาในห้วย ถ้าสู่ปลูกดอกฝ้าย สู่ได้ใส่เสื้อสวย แต่ถ้าสู่อยากถูกหวย ก็เสียใจด้วยคน
มาดูผักที่มีขนาดใหญ่มากที่นี่กันบ้างนะคะ อันนี้คืออะไรคะ แตงอะไรเอ่ย แตงปี ขายยังไงคะ กิโลละ10 บาทเท่านั้น อย่างลูกสองลูกก็ได้1 กิโลแล้วหรือเปล่าคะ แล้วเขาเอาไปทำอะไรทานคะ อ๋อ แกงใส่ไก่ ใส่หมูใส่ไก่ อย่างมะเขือนี่ ไปผัดก็ได้ ไปตำก็ได้ สามลูกนี่3 ลูก10 บาท เรียกว่ามะเขืออะไรคะ มะเขือม่วงธรรมดา3 ลูก10 บาท ลูกใหญ่มากแล้วก็สวยมาก อันนี้เขาปลูกกันที่ Maehongson ปะคะหรือปลูกแถวนี้ อ๋อ ปลูกกันที่ Maesarieng เลย ขอบคุณค่ะ มาดูของแปลกๆกันอีกนะคะที่ไม่เห็นในกรุงเทพ อันนี้คืออะไรคะ ลูกเนียง ขายยังไงคะ โล70 บาท เขาไปทำอะไรบ้างคะพี่ ไปดอง ไปดองแล้วก็ไปทานกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็ที่นี่มีปลาแม่น้ำตัวใหญ่ๆขายด้วย ตัวโตมาก อย่างนี้เป็นปลาแค้ค่ะ มาจากแม่น้ำสารวินเลย อย่างปลาแค้กิโลเท่าไหร่จ๊ะ ปลาแค้อย่างตัวนี้นะคะ ก็กิโลละ200 บาท อย่างตัวนี้น่าจะ5 โลได้เนาะ โอ้โห อย่างตัวนี้ก็ 1,000 บาทเลยนะคะ ปลาแค้มาจากแม่น้ำสารวินค่ะ
บ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดผับบาร์บ่มีโคลาแฟ ต้า เป๊ปซี่ บ่มีเนื้อสัตว์ผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกิ๋นข้าวจี่ บ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดี แต่หมู่เฮามีน้ำใจ๋
ก็ได้มาเห็นถั่วเน่านะคะ บอกเป็นของพื้นเมืองของ Maehongson ค่ะ เอาไว้ทำอะไรบ้างคะ
ตำน้ำพริกค่ะ เอาตำน้ำพริกใส่แกง ใส่จ่อผักกาด
ถั่วเน่าทำมาจากอะไรอะคะ
ถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลือง
อย่างนี้ขายยังไงคะ
อันนี้กิโลละ 60 บาท
เรียกว่าเป็นของพื้นเมืองของ Maehongson
เจ้า เจ้า
ค่ะ มาดูอีกร้านหนึ่งได้เห็นของแปลกๆ เยอะนะคะ อย่างนี้คืออะไรเอ่ยคะ เมี่ยงค่ะ เมี่ยง ทานกับอะไรเอ่ย ทานกับเกลือนะคะ อันนี้ใส่น้ำหวานแล้ว แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย เมี่ยงหวานไส้มะพร้าว ขายไงคะ อ่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปลองดูเป็นยังไง เอาสองห่อค่ะ แล้วมาดูของ นี่คือข้าวเหนียวนะคะ ที่ขายในห่อ ห่อใบอะไรจ๊ะ ใบอะไรเอ่ยนี้ เป็นห่อใบตองตึงนะคะ ราคาห่อละแค่ 5 บาทเท่านั้น ถ้าไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ 10 บาท แล้วก็มาดูอาหารปรุงสำเร็จกันค่ะ ราคาพวกนี้ คุณผู้ชม ข้าวกับข้าวถุงละแค่ 10 บาทเท่านั้น ถ้าขนาดนี้ถุงละ 5 บาท แต่ว่าถ้าเป็นถุงขนาดนี้คือ 10 บาท แล้วก็มีเนื้อสัตว์ มีหมู เห็นหมู เห็นผักเยอะมากค่ะ จากที่เราพาเดินทัวร์ภายในตลาด Maesarieng นะคะ ก็เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมท้องถิ่นไว้ได้เป็นอย่างดีค่ะ กิติชัย นาคเกษมถ่ายภาพ ธัญชนก ศรีธเนศชัย ทีมข่าวระวังภัย รายงาน
บ้านบนดอยบ่มีแสงสี บ่มีทีวี บ่มีน้ำประปา บ่มีโฮงหนัง โฮงนวด คลับบาร์ บ่มีโคลา แฟนต้า เป๊ปซี่ บ่มีเนื้อสัตว์ผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกิ๋นข้าวจี่ บ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดี แต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ๋